กูจะ burn นี่กูก็ burn ไม่ได้ไม่ได้มาเก็บค่าเตัวมึงเต็มเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
ปกติลูกค้าคนไหนก็ไม่เคยมีใครมาบอกกูกลิ่นเหม็นอ่ะมึงอ่ะ
พันห้ามึงเอาไหมกูพูดตัวพันห้ามึงเอาไหม
กูไม่เอาอะไรเนี่ยเสียเวลาขึ้นมาก็ต้องจ่ายเต็มดี
เอาก็กูให้มึงแค่พันห้ามึงเอาไหม
กูไม่เอามึงอะไรอ่ะก็ดิว
นี่กูยังไม่ได้ได้อะไรเลยกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ยพอกูเปิดปุ๊บในกลิ่นนั่งโชยมาเลยปลาเค็มนี่ลอยแล้ว
ถ้ากูเหม็นจริงลูกค้าก็คงไม่ยอมจ่ายกูหรอกกูคงไม่ได้มาเป็นตัวท็อปถึงราคาเจ็ดพันอย่างนี้หรอก
ท็อปขนาดไหนด้วยถ้ามึงแพงขนาดนี้นะเว้ย กูจ่ายไหวนะเว้ยแต่กลิ่นอย่างขนาดเนี้ยมันไม่ไหวจริงๆว่ะ
กูว่ามึงอ้างว่ะ
กูไม่อ้าง กูมีตังค์จ่ายมึงอยู่แล้ว
ไม่กูทำงานมาลูกค้าก็ไม่เคยมีใครมาพูดเรื่องกลิ่น
มีใคร burn ไหมกูชอบ burn อ่ะเข้าใจป่ะ
เขาก็ทำกันทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห
ไม่มึงหาเรื่องจะไม่จ่ายมากกว่ากูว่า
กูมีตังค์จ่ายไม่ใช่ว่ากูไม่มีตังค์จ่ายนะเว้ย นะ
ไม่อ่ะ
ตอนกูไปคุยเนี่ยติดต่อขึ้นมาเนี่ยแหมบรรยากาศแบบโปรโมทอย่างดีเลยกูว่าเออหลงเชื่อ
กูบอก
แต่นี่อะไรเนี่ยอยู่ๆเนี่ยมาบอกกูว่าอะไรเนี่ยเปิดมากลิ่นลึบขนาดนี้มึงจะให้กูทำแบบไหน
กูจะบอกให้ถ้ากูไม่ดีจริงนะกูไม่ได้เป็นตัวท็อปหรอก มึงอ้างอ่ะมึงแบบมึงจะไม่จ่ายมากกว่ากูว่า
อ่ะตอนนี้กูให้มึงพันห้าถ้ามึงพูดมากจะเหลือพันเดียว
มันเสียเวลากูไงกูขึ้นงานกูขึ้นงานมากูก็ต้องได้เจ็ดพันไหมล่ะ
กูเปลี่ยนคนได้ไหม
มึงจะมาเปลี่ยนคนอะไร มึงหาเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวกูให้คนใหม่เลยเป็นหมื่นเลย
มึงหาเรื่องอ่ะไม่
กูไม่หาเรื่องกูอยากเปลี่ยนคนกูไม่พอใจมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่แต่กูตัวท็อปไง
มึง top ก็ top มึงไปเถอะไม่สนใจ
อ้าว มึงจะเอาไงอ่ะ
เอาไงมึงจะเอายังไง
มึงอ่ะจะเอายังไงกูทำตามหน้าที่กูมึงจะมาเบี้ยวกูอ่ะ
กูไม่เบี้ยวกูบอกแล้วไงเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนคน ไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ยกลิ่นขนาดเนี้ย ฮะ
กูแก้
กลิ่นขนาดเนี้ยกลิ่นมันแรงกูไม่ไหวอ่ะ
ก็กูแก้แล้วมึงจะมาจ่ายกูพันเดียวอะนะ
โอ้โหของมึงเนี่ยกูแบบเห็นแล้วกูแบบไม่มีอารมณ์อ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะเข้าใจมันไม่ขึ้น
น้ำกูก็อาบแล้วมันจะมีกลิ่นได้ยังไง
โอ้โหมึงล้างดีไหมล่ะมันกลิ่นจากภายในอ่ะเข้าใจป่ะมันมาจากจุดซ่อน
โหกลิ่นมึงก็มีกูยังทนเลยกูยังไม่พูดเลย
โอ้โห นี่กูเป็นลูกค้านะเนี่ยมึงต้องบริการกูมึงต้องทำความสะอาดอย่างดีแล้วมึงบอกมึงตัวท็อปอ่ะ
กูว่ามึงลูกค้าที่
เอาประมงที่ไหนมากูถามจริง
มึงลูกค้าไร
โอ้โห กูคิดว่ากูเดินแถวนู้นน่ะเลียบชายทะเลน่ะที่เขาตากปลาเค็มกันมาพอเดินแม่งเตะจมูกปักเลย
กูอาบน้ำแล้วมึงไม่ใช่ละ
เอาไหมสรุปมึงจะเอาไหมไม่เอากูเปลี่ยนตัว
กูไม่เอา
ฮะ กูให้มึงพันห้า
เปลี่ยน มึงมึงหาเรื่องแล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
ฮะ
มันไม่ใช่อ่ะมึงไม่ใช่อ่ะมึงมึงจะมาขอลดค่าตัวกูว่ามึง